โอเค มาเริ่มกันเลย อันดับแรกเลย คลิกตามผม คลิกขวา แอปที่ติดตั้ง ไปที่ระบบ เลือกการแสดงผล แล้วก็แสดงผลขั้นสูง เนี่ย เวลาเราซื้อจอมาเนี่ยเราไม่ดูหรอกนะครับว่าปกติมันอยู่ที่เท่าไหร่ เออ ดูด้วยนะ อืม ดูด้วย ตอนผมซื้อมาใหม่ๆเนี่ยของผมมันอยู่ที่หกสิบนะครับ หกสิบเฮิร์ตซ์ นั่นมันหมายความว่าการที่คุณมี เอฟ พี เอส สองร้อย เออ การ์ดจอคุณจะแรงระดับ Super Ultra Ultimate Maximum Rare Go J G Sting จะแรงขนาดไหนก็ช่าง แต่ถ้าจอคุณมันอยู่แค่นี้ มันก็จะดัน เอฟ พี เอส ได้แค่ หกสิบ นะครับผม ต่อให้หน้าจอคุณมันขึ้น สองร้อย ห้าร้อย อะไรก็ช่าง แต่ถ้าจอคุณมันแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์อยู่อย่างเงี้ย คุณไม่มาปรับให้มันเป็นเฮิร์ตซ์สูงสุดที่หน้าจอมันรับไว้ เออ มันก็จะกระตุกอยู่ดี นะ เข้าใจนะ โอเค เออ เข้ามาปรับด้วย เออ ปกติเราซื้อจอใหม่หลายคนแม่งไม่ ไม่ได้มาปรับหรอก เออ เล่นเลย ดูได้นะจ๊ะ โอเค ไปละ ทีนี้มาถึงกราฟิกของเกม กราฟิกของเกมเนี่ยมันจะแรกๆอ่ะ เราจะมาอย่างเงี้ย เป็น DirectX สิบเอ็ด ผมจะพูดก่อนว่าการ์ดจอทุกวันนี้มันมีอยู่สองประเภท หนึ่งคือการ์ดจอที่ใช้พลังดิบกับการ์ดจอที่ใช้พลัง เอ ไอ การ์ดจอที่ใช้พลัง เอ ไอ ก็คือ Frame Generation เข้ามาช่วย เป็น ซึ่งจะเป็นการ์ดจอรุ่นใหม่ก็คือพวก สี่สิบ เอ่อ พวกซีรีส์ สี่พัน กับซีรีส์ ห้าพัน นี่คือการ์ดจอที่รองรับ Frame Gen แบบเต็มระบบ คือนี่ นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมเราต้องใช้ DirectX สิบสอง เพราะว่า DirectX สิบสอง เนี่ยสามารถเปิด Frame Gen ได้ เนี่ยการสร้างเฟรมเนี่ยคูณสองไงไหมเออ พวก สี่พัน ห้าพัน เนี่ยสามารถเปิด Frame Gen ได้ การที่เราเปิด Frame Gen เนี่ยมันก็หมายความว่าเราซื้อการ์ดจอมาทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ อืม คือผู้พัฒนาการ์ดจอเขาต้องการให้เราเนี่ยใช้ Frame Gen ครับ ในซีรีส์ สี่สิบ กับซีรีส์ ห้าสิบ เนี่ย คุณต้องเปิด Frame Gen คุณถึงจะได้ frame rate ที่ดีที่ลื่นไหล เออ แต่ถ้าเป็นการ์ดจอที่ต่ำกว่าซีรีส์ สี่พัน ลงไปเนี่ย คือมันไม่มี Frame Gen แล้วเนี่ย มันก็เหมาะกับ DirectX สิบเอ็ด เออ เพราะว่า DirectX สิบเอ็ด เนี่ย ไม่จะไม่มีไอ้เนี่ยฟังก์ชันตรงนี้ขึ้นมา ถ้าผมกด Apply แล้วออกเกมเข้าใหม่ จะไม่มีคำคำว่าการสร้างเฟรมขึ้นมา จะมีแค่เพิ่มประสิทธิภาพรูปภาพแล้วก็ความละเอียดสูงสุดแค่นี้ครับ จะไม่มีการสร้าง Frame Gen เพราะว่าการ์ดจอรุ่นเก่าๆไม่รองรับ Frame Gen เป็นการ์ดจอที่เน้นพลังดิบซะส่วนมาก เออ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องใช้ DirectX สิบเอ็ด ถ้าการ์ดจอคุณไม่รองรับ frame gen แล้วก็ อันนี้ผมแนะนำให้ปรับแบบ เอ่อเพื่อไม่ให้เฟรมมันแบบ มันกระชากอะให้เฟรมมันนิ่งอะเออ อย่างเช่นการ์ดจอเอ้ยอย่างเช่นหน้าจอผมมันสองร้อยห้าสิบเฮิร์ตซ์ใช่ไหมผมก็ปรับไว้แค่สองร้อยห้าสิบเฮิร์ตซ์คือต่อให้มัน เอฟ พี เอส สูงกว่าหน้าจอมันก็ไม่มีประโยชน์ครับเพราะหน้าจอคุณรับได้แค่นี้อืม เพราะฉะนั้นก็ล็อกไว้ดีกว่าไม่ให้แบบเฟรมมันกระชาก ดีกว่า เออ เนี่ยส่วนอันนี้คือ DirectX ส่วนถ้าอยากให้มันปกติมันจะเป็นอย่างนี้อัตโนมัตินะถ้าเราเข้ามาใหม่ๆเลยมันจะเป็นอัตโนมัติถ้าอยากให้มันลื่นขึ้นก็ปรับเป็นสมดุล อืมมันก็จะลื่นขึ้น ส่วนอันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยเออ จะปรับอะไรก็ช่างไงนี่แต่อันนี้ต้องปรับสูงไว้ก่อน อืมมันเป็นการประมวลผลอะ ต้องทำให้ภาพมันสูงไว้ก่อนมันจะได้ประมวลผลได้รวดเร็ว เออรายละเอียดแผนที่มันก็จะมาเร็วเวลาเราแบบเกิดอย่างเงี้ย นั่นแหละออกจากฟีนงฟินิกอย่างเงี้ยเออ ส่วน DirectX สิบสอง ก็ ใช้กับการ์ดจอรุ่นใหม่อย่างที่บอกไปการ์ดจอที่มี frame gen พอเปิด DirectX สิบสอง ปุ๊บ คำว่าการสร้างเฟรมจะขึ้นมาทันที เนี่ยตอนแรกมันจะเป็นอัตโนมัติผมก็ปรับมาเป็นคูณสองเลยเออประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็ปรับเป็นสมดุลเพื่อทำให้มันลื่นขึ้น อืม ส่วนอันนี้ไม่เกี่ยวหรอกอันนี้แบบอย่าไปสนใจเลย เออพวกไอ้ ray tracing นี่ก็ปิดไปซะนะ ภาพบงภาพเบลอนี่ก็จะไปใช้เลย อืม แค่นี้แหละง่ายๆอืมก็นี่ก็ปรับตามความละเอียดหน้าจอ จบครับผม เนี่ย ถ้าเอ่อสมมติว่าคุณ อยากใช้ DirectX สิบเอ็ด ใช่ไหมคุณ ไม่เปิด frame gen คุณดื้อเออคุณไม่ฟังผม คุณไม่เปิด frame gen คุณกลับไปใช้ DirectX สิบเอ็ด มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานนี่แย่ครับค่อนข้างแย่เพราะว่าการ ตอนคุณเห็น เอฟ พี เอส ผมไหมตอนนี้มันอยู่ที่สองร้อยสี่สิบสี่เพราะว่าผมเปิด frame gen แต่ถ้าผมปิด frame gen ปุ๊บ เอฟ พี เอส จากสองร้อยเนี่ยจะเหลือแค่ร้อยกว่า ซึ่งมันหายไปเป็นร้อยเลยนะผมบอกไว้ก่อนซึ่ง เอฟ พี เอส หายไปเป็นร้อยเนี่ยมันมันหมายความว่าไงคุณต้องเปิด frame gen ไง เออเพราะว่าการ์ดจอนี่มันทำออกมาแบบ ในรูปแบบของแบบใช้ เอ ไอ ประมวลผลน่ะเออ พวกสี่สิบนะพวกห้าสิบเนี่ยมันเป็นการ์ดจอที่เน้นพลังงาน เอ ไอ มาช่วยในการประมวลผลคุณต้องเปิด frame gen เออสมมติว่าอ่ะคุณใช้การ์ดจอรุ่นเก่าไม่มี frame gen แต่จาก เสือกเปิด DirectX สิบสอง คุณเปิดมามันจะเกิดอะไรขึ้นหนึ่ง DirectX สิบสอง คุณเปิดมาภาพมันจะละเอียดขึ้นเมื่อภาพละเอียดขึ้น หมายความว่าไง คุณไม่มีตัว สร้างเฟรมช่วยเนี่ยเออคุณไม่มีการสร้างเฟรมช่วยเนี่ยการ์ดจอคุณมันก็จะทำงานหนักขึ้น เออมันควรเปิดมันควรปรับมาใช้ไหมก็ไม่ก็ควรปรับเป็นภาพกากๆ DirectX สิบเอ็ด ต่อไป เออการ์ดจอมันก็จะทำงานได้เบาลง ประมาณนี้ครับผม อืมเออจบแล้วแค่นี้แหละไปละ